ไฟมีไหมไฟ
เป็นคนที่รักเด็กนะครับ อีกอย่างหนึ่งแบบมีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำบุญทำทานให้คนอื่นเขา อย่างเช่นเนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะแจ็คพอตแตกไปแสนสองก็ไปทอดกฐินที่ ที่
ไม่มีพิษอะแกนะมีพิษกว่างูอีก
สงสารอาบัง
ค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ
ไฟมีไหมไฟ อ้าว อ้าวนี่มัน ไอ้ ไอ้นี่มันจะกินโรตีหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ
อีนี้เป็นแขกมาจากปากีมาขายโรตีเลี้ยงกายเลี้ยงตัวไม่เคยหลงตามกับการเมามัวไม่สร้างความชั่วไม่มัวโล
โอ้โห โรโบคอปจะเสกโรตี
อีนี้เป็นแขกมาอยู่เมืองไทยทำมาค้าขายหวังรวย
ไอ้นี่ดอกเยอะจัง
สวัสดีค่ะ พวกเรานางฟ้ามายากลนะคะ
สวัสดีครับผมฟิลิปครับ วันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นวันที่ผมเจอคุณสำลีครับ วันนั้น ผมเริ่มโชว์ ตั้งแต่หัวค่ำนะครับเริ่มตั้งแต่สวนอาหารนะครับ ก็เริ่มโชว์ที่สวนสยามก่อนเลยก็ไปต่อสวนอาหารนะครับเสร็จแล้วก็เข้าคาเฟ่นะครับ งานยุ่งมากเลยเพราะเป็นวันสงกรานต์นะครับวันนั้นก็มีรอบดึกนะครับตีหนึ่งครึ่งที่ บางกะปิคาเฟ่ผมลืมครับ <laughs> ผมกลับบ้านก่อนนะครับ บางกะปิคาเฟ่ก็โทรมา พี่ฟิลิปตีหนึ่งครึ่งนะอย่าลืมนะอ้าว โอ้เหลืออีกสิบนาทีครับแม่บึ่งไปเลยนะครับพอถึงก็ผมก็รีบเอาของซุกเลยนะครับ เอาของซุกเตรียมเข้าไปนะใส่เข้าไปในเสื้อในแขนนะครับเตรียมเลยครับแต่ทีนี้ผมตกใจนะครับมันมีเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งยืนอยู่ในซอกประตูที่ผมแอบใส่ของ ก็เห็นแต่ฟันขาวๆนะครับแล้วมันก็วิ่งหนีไปผมก็เอ๊ะใครเด็กแขกที่ไหนนะครับก็ได้แต่มองดูแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร พอขึ้นบนเวทีผมก็แสดงก็เห็นไอ้ไอ้ไอ้สำลีนะครับ ตัวเล็กดำๆนะครับผอมๆหัวล้านๆนั่งอยู่ข้างหน้าแป๊บหนึ่งผมก็มีไอเดียเลยเอ้ยดีนะเนี่ยถ้าเราเอาเด็กแขกนี่มาฝึกมาเล่นกลนะครับ พอผมลงจากเวทีปั๊บผมก็ถามไอ้เด็กแขกเนี่ยเป็นของใคร ว่ากัปตันเขาบอกนู่นไงนู่นไงนักร้องที่ชื่อ ที่ชื่อพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กเขาเป็นคนเลี้ยงอยู่ ผมก็ไปหาน้องตุ๊กน้องตุ๊กก็บอกเนี่ยพี่ฟิลิปหนูเลี้ยงมีสองสามวันแล้วมันมาขอทานอยู่หน้า คาเฟ่เนี่ยแหละพี่ฟิลิปเอาไปเลยผมก็เลยเอามาเลยวันนั้นนะครับถามสำลีสำลีมาไหมสำลีก็บอกว่ามามามาตอนนั้นยังไม่ใช่สำลีครับผมมาตั้งให้ทีหลัง ก็ขึ้นรถมาเลยอือหือมานี่เหม็นหังเลยครับตัวนี่เหม็นมากเลยครับมาถึงบ้านผมก็ฉีดน้ำอาบท่านะครับ เอาให้เด็กฉีดน้ำนะครับน้ำก๊อกฉีดล้างใส่เสื้อใหม่ แล้วก็เริ่มสอนให้เขาเล่นกลตั้งแต่นั้นมาครับ
ที่บ้านเป็นสวน
มานานแรมปี อยากได้สตรีตามนี้ต้องการมาริซินี่เธอสตรีที่ไหนตาหวานโปรดได้สงสารอาบังคนนี้
แน่แกล้งเขาอีกด้วย
ไม่อยากกลับบ้านไปอยู่ปากี
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโยนบางล่างเดี๋ยว
ขายโรตีจนมีคู่ครองมาเถิดนวลน้อง
เอออ๋อจะเรียกงูจะเรียกงู
อ๋อให้เด็กเป่าคุยแล้วจะเรียกงู
อาจจะเรียกงู นี่
ของดี ที่นี้เป็นแขกมาจากปากีมาขายโรตี
เรียกไม่ขึ้นแล้วมันกระล่อนแล้วเรียกงู
เลี้ยงตัวเลี้ยงกาย เดียวอีนี้มันเปลี่ยวเดียวได้อยากได้สาวไทยมารวมกันขายโร
ฮันแน่ หาแดกง่าย เฮ้ยอะไรเล่า
ตี
พูดไทยยังไม่ค่อยได้โว้ยโว้ยอย่างเดียว
ดูได้ก็โอยโอยอย่างเดียว นั่นแน่เมื่อกี้โอ้ตอนนี้มันจะเรียกออกจากหม้อเลยออกจากหม้อเลย
อ่ะ ไอ้เป่าคุยจริงๆแล้วเอางูออกมาเลย
โอ้โห นั่นแน่
ออกมาแล้ว
โอ้เรียกมาออกมาเลย เฮ้ยมันจะออกมากัดพวกเราไหมเนี่ย
โอ้ย
จากไม่ไว้ใจนะโอ้โหเขี้ยว โอ้โหมันเรียกจริงๆนั่นแน่ งูมีน้ำได้งูน้ำเยอะโอ้ย แน่มีพ่นพิษพ่นพิษ โอ้โห โอ้ยถูกพิษ
ยัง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 
ที่นี่เธอสตรี
ยังอะ
งูไม่มีพิษอะแกนะมีพิษกว่างูอีก
ที่ไหน ได้สงสารอาบังคนนี้ไม่อยากกลับบ้านไปอยู่ปากี
อ๋อลูกหัวลงเลยเชื่อง นั่นแน่
อยู่ขายโรตีจนมีคู่ครอง
นั่นแน่ถูกหัวเลยถูกหัวน้ำออก
ที่นี้จะให้
งูอ้วกใช่ไหม
ของ
งูอ้วกฮะ
นี้เป็นแขกมาจากปากีมาขายโรตี
งู เป็นที่อะไร
เลี้ยงตัวเลี้ยงกายเห็นรถคนเดียวอีนี้มันเปลี่ยวเดียวได้อยากได้สาวไทยมารวมกันขายโรต
เย้ ดิ้นมันดิ้นมันดิ้นเอาหัวเอาหัวใส่ใส่ใส่ไป โอ้ยเอาหัวใส่ไปหัวหัวหลุดยังดิ้นได้หัวหลุดยังดิ้นได้โอ้โห
ี
อ่าขอเสียงปรบมือให้ชุดงูอีกก่อนครับ